เฮ้ยทำไมมันโง่งั้นวะ คุณรุ่นอะไรอ่ะ คุณรุ่นอะไร
รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ฝ่ายค้านก็ล้อเอาไปเล่นแล้วเพื่อที่จะเล่นงานรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ เป็นประเด็นทางการเมือง นะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าการกระทำของสองท่านเนี่ยมันถูกนะนะฮะก็ผิดก็ว่ากันว่าผิดถูกก็ว่ากันว่าถูกแต่ผมเรียนให้ทราบว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลามีลูกตุ้มนาฬิกาของมันซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะสองท่านนี้คงมีมากกว่านี้แน่นอนเพราะมิฉะนั้น เขาจะไม่สามารถอภิปรายไม่วางใจและโจมตีรัฐบาลจนทำให้พ่ายแพ้การเลือกตั้งในครั้งต่อไปได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็เป็นเรื่องราวที่มีการพูดกันโซเชียลในโซเชียลมีเดียค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวฮะเรื่องของการแสดงความคิดเห็นของอธิบดีเขาไปฮะปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ปรากฏว่าด่าลูกน้องของตัวเองว่าโง่
เรามีออเดอร์จากกรมราชทัณฑ์ประมาณ หนึ่งพัน ตัน เราก็จะเอา หนึ่งพัน ตันของสินค้าประเภทต่างๆนะครับลงไปยังพื้นที่ต่างๆ เกษตรกรที่ที่ปลูกปลูกผักนะครับผักผลไม้เราก็จะหนึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการการหาพื้นที่สองเรื่องของกระบวนการในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนำส่งครับท่านครับ
อืม อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ เขามีศัพท์ว่าไงนะ
Demand Supply ครับท่านครับ
<laughs> เดี๋ยวเอ้ย มึงจบอะไรมาวะ
รัฐศาสตร์จุฬาครับ
เหรอทำไม เฮ้ยทำไมมึงโง่งั้นวะ คุณรุ่นอะไรอ่ะ คุณรุ่นอะไร
รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะ เข้าปีอะไรอ่ะ
ปริญญาโทครับท่านครับปี
อ๋อ
ครับผม
กูว่าแล้ว เพราะว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนเศรษฐศาสตร์สองตัว นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ นะ คุณเอาความต้องการของราชทัณฑ์นะแล้วคุณมาบอกว่า เท่ากับ ไอ้ supply ของ ของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเรา ก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว นะ จบปริญญาตรีที่ไหน
มหาลัยสยามครับท่านครับ
โอ้กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ย
เอ่อเป็น ไอ อาร์ สามครับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ฮะ แปลว่าอะไรวะ
หลักสูตร หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
<laughs> เฮ้ย ขจร คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง <laughs> โอ้ มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตังค์ เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด คำถามคือคุณภาพ อืม มาตอบเป็นโจ๊ก หมดหรือยังรัฐวิสาหกิจ
ผมจะเริ่มเปิดอ่ะถ่ายวิดีโอ
ประมาณนี้
ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายไว้ถ่ายไว้
ที่เราถ่าย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นะครับ
ครับ เปิดเลยครับเปิดขออนุญาตเปิดทางเลยครับพี่ครับ ครับผม มีอะไรไหมครับพี่โทษทีนะครับตรงนี้นะครับมีเงินอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวผม ขอขออนุญาตครับขออนุญาตเข้าสู่การก็คือมีผู้ร้องมาร้องนะครับแล้วกระบวนการสอบสวนเราเนี่ยได้นำบันทึกประจำวันเอาเงินไปถ่ายแล้วก็ไปลงเอกสารบันทึกประจำวันไว้ที่บกปปนะครับ ผมจะขอตรวจสอบว่าเงินที่เขาล่อซื้อเนี่ย ตรงล่อจับเนี่ยตรงกับในซองที่ปรากฏในโต๊ะของท่านท่านอธิบดีหรือไม่นะครับผมขออนุญาตให้ตำรวจมาช่วยกันจับเองครับ
เดี๋ยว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 
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะเราคงเห็นการแสดงความคิดเห็นของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ปรากฏว่าได้แสดงความคิดเห็นนะครับในการประชุมเรื่องของ เอสโป ที่จะมีการจัดขึ้น นะซึ่งก็ถูกกล่าวหาถูกโจมตีบนโซเชียลมีเดียว่ามีการบูลลี่ลูกน้องของตนเองนะครับเหตุเหตุการณ์นี้ต่อมาเนี่ยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับบอกว่าเรียนพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับนะผลจากมติ การติดตามงานของกรมและรัฐวิสาหกิจของผมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวิดีโอ นะฮะ conference ที่ผมและผู้บริหารส่วนกลาง ส่วนพี่ๆน้องๆอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดที่ห้องประชุมจังหวัดมีเรื่องงานที่ผมในฐานะผู้นำหน่วยงานประจำให้ผู้บริหารส่วนกลางคืออธิบดีทุกกรม ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจทุกหน่วยชี้แจงต่อผลดำเนินการติดตามนะครับมีประเด็นที่ถูกนำไปแชร์กันมาก คือเรื่องด่าผู้แทนขององค์การตลาดนะครับด้วยคำหยาบคาย ผมเองยอมรับ ว่าพูดจริง และเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับเพราะไม่พอใจที่นำเรื่องเก่าที่เคยนำเสนอมาหลายครั้งแล้วไม่มีการนำเสนอผลงานใหม่หรือเรื่องที่ผมคิดว่าก่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน จึงทำให้ไม่ทันยั้งคิดและเกิดถ้อยคำรุนแรงไม่เหมาะสม สำหรับเรื่องถ้อยคำ นะฮะขอน้อมรับด้วยความเสียใจและขอกราบเรียนยืนยันว่าไม่มีเจตนาดูหมิ่นสถาบันการศึกษาใดๆเลย ในฐานะที่ผมเองเป็นนักเรียนวัด โรงเรียนต่างจังหวัดอยากให้ทุกคนช่วยกันพัฒนา ไม่ใช่เสนออะไรไม่รู้เรื่องแต่ขอย้ำว่าตลอดระยะเวลา ที่รับราชการมามีเจตนาเพื่อประชาชนเพื่อความสุข ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง และเหตุการณ์ครั้งนี้ <coughs> จะใช้เป็นเครื่องเตือนใจให้ใจเย็นและทบทวนรอบคอบ มากขึ้น นะครับ ผมขอเรียนยืนยัน ยังพี่พี่น้องๆมหาดไทยทุกคนทราบก่อนนี้แล้วว่าผมเป็นคนพูดจาสไตล์ลูกทุ่งอาจมีการดุด่าลูกน้องเร่งรัดการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ว่ากันไปยาวนะก็ขอบคุณที่ติเตียนด้วยความปรารถนาดี ซึ่งรวมทั้งลูกสาวและภรรยาที่รักของผมด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนภายนอกขอเรียนยืนยันว่าผมมีความมุ่งมั่นเกินร้อยที่จะทำหน้าที่ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดีเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนให้หนักกว่าเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้เพราะเวลาของทางราชการที่จะ ได้งานช่วยเหลือประเทศชาติประชาชน ของผมเหลือน้อยใกล้เวลาเกษียณอายุราชการแล้วขออภัยกับคำพูดแย่ๆ ของผมในการประชุมอีกครั้งและขอถือโอกาสนี้ อัญเชิญพระคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็โน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ ว่ากันไปฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มีการวิจารณ์บนโซเชียลมีเดียหนักมาก ในเชิงงานสังเคราะห์ คุณสังเกตไหมนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นอธิบดีกรมทรัพย์คราวนี้ก็เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนทราบไหมฮะ ช่วงเวลาที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่น ต่อประธานรัฐสภา นะครับเพื่อที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมติ นะครับก่อนอะไรก่อนการเลือกตั้ง ใหญ่ที่จะเกิดเกิดขึ้นนะซึ่งจะเริ่มหมดอายุของรัฐบาลเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้หลักวาทกรรมว่าถอดหน้ากากคนดี ที่ผ่านมาอธิบดีกรมทรัพย์นะถูกจับได้พร้อมเงินห้าล้าน นะตอนนี้รัฐบาลเอาไปเข้ากรุที่ทำเนียบรัฐบาลมีคนตั้งคำถามกับผมว่าเอ้าทำไมไม่ปลดออกไล่ออกไปเลย ผมเรียนหุ้นส่วนนะข้าราชการจะไปปลดออกไล่ออกเนี่ย เมื่อถูกกล่าวหากระบวนการเป็นกระบวนการกล่าวหา นะครับที่มีการกล่าวหาไปแล้วแต่จริงๆแล้ว กระบวนการเรื่องของการกล่าวหาเรื่องนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนนะฮะปปช.จะต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนและเมื่อไต่สวนแล้ว จึงจะร้องต่อศาลอาญาทุจริต พิจารณาชี้มูลความผิดมีความผิดหรือไม่มีความผิด จึงจะพักการทำงานสั่งหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการของทางราชการปกตินะข้อแรกนะ ข้อที่สองนะครับเรื่องของปลัดกระทรวงมหาดไทย โผล่มาแล้วนะฮะซึ่งกระทรวงมหาดไทยอยู่ในความรับผิดชอบของใครพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถามว่าดีไหมใช่บอกผมบอกว่าดีนะไม่ดีนะ ทั้งสองกรณีเนี่ยไม่ดี แต่ ถ้าไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอามาวิเคราะห์โอ้ยคนนั้นทำถูกคนนี้ทำผิดทำดีไม่ดีก็ว่ากันไป แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ ทุกอย่างมีเหตุทุกอย่างมีผล บางคนถามทำไมอ่ะ เขาต้องมาที่ไปไม่วางใจ ในช่วงเวลานี้ทั้งที่ สภาผู้แทนราษฎรจะหมดวาระแล้ว นะฮะ ก็เพื่อที่จะโจมตีรัฐบาล ใช้สื่อของรัฐเป็นเครื่องมือในการโจมตีรัฐบาลแหกแผลรัฐบาล ก่อนการเลือกตั้งครั้งใหญ่โดยเฉพาะโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ นะบางคนถามว่าไอ้เปิดหน้ากากคนดีเนี่ยหมายความว่ายังไง ก็เพื่อที่จะเห็นคนว่าข้างในหน้ากากมีคนชั่วอยู่ ซึ่งเป็นวาทกรรมของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาล <coughs> ได้ตั้งขึ้น ฝ่ายค้านก็ล้อเอาไปเล่นนะเพื่อที่จะเล่นงานรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ เป็นประเด็นทางการเมือง นะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าการกระทำของสองท่านเนี่ยมันถูกนะนะฮะก็ผิดก็ว่ากันว่าผิดถูกก็ว่ากันว่าถูกแต่ผมเรียนให้ทราบว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลามีลูกตุ้มนาฬิกาของมันซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะสองท่านนี้คงมีมากกว่านี้แน่นอนเพราะมิฉะนั้น เขาจะไม่สามารถอภิปรายไม่วางใจและโจมตีรัฐบาลจนทำให้พ่ายแพ้การเลือกตั้งในครั้งต่อไปได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Santa, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the morning color dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown.
The birds came to the net, a peace they pure and cure. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง เอาเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกันไป